ท่ามกลางสายฝนอันโปรยปรายก็มีบุรุษนามหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมา
ได้อะไรมาไหนดีดูดิ ให้ไปซื้อของก็ได้อะไรมา เนี่ย
อะไรวะเนี่ย250
เอาให้ได้ตัวนะ
เหรอ เอาเดี๋ยวเรามาลองดูจะได้ตัวหนึ่งไหม ติดตวงแล้ว <laughs> ติดตวงแล้ว แต่เดี๋ยวต้องลองเจาะดู หาฝา ตัวนี้มีอาการแบบติดติดดับดับ เดี๋ยวไปไล่สะพานไฟ บ้าเปล่าเนี่ย นี่ตัวการติดติดดับดับนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยปลั๊กฟินหลุดข้างใน จะได้ไหมเนี่ยตัวหนึ่งอ่ะ นี่มาดูนี่ที่เราแกะออกมาเนี่ยมันจะต่ำนะตรงเนี้ย เวลาสะพานไฟตรงนี้ไปเสียบมันก็เสียบไม่โดนเสียบไม่ถึงอ่ะเนี่ย เสียบไม่ถึงเงี้ย แต่เนี่ย อันดีมันจะต้องออกมายาวๆอย่างนี้ เวลาสะพานไฟเสียบมันก็จะเสียบลงเนี่ย อย่างเงี้ย แล้วได้ตวงแล้ว อ้าวได้2ตัวแล้ว
เสร็จหรือยังได้กี่ตัว
ได้2นี่มาดูกัน ตัวนี้ก็ ไอตรงนี้เสียนี่ ส่วนตัวนี้นี่ ฟินคอยไหม จาก4เหลือ2ก็จากขยะ กลายเป็นเงิน ชมแล้ว กดใจให้ช่างด้วย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ อ้าวลูกค้ามาพอดี จัดไปเลย อ้าวนี่ ขยะกลายเป็นเงินไป เก็บตังค์ใส่กระเป๋า แล้วก็ไม่บอกเมียด้วยอย่าไปบอกมันนะ
เดี๋ยวมันรู้
<laughs>
อารมณ์ดีจังนะ
อะไร
ดูอะไร อมเหรออมเหรอ
อะไรวะ เก็บตังค์ใส่กระเป๋า แล้วก็ไม่บอกเมียด้วยอย่าไปบอกมันนะ
เออ เดี๋ยวมันรู้
โอ้โถ
อม อม